ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ เสร็จยัง ไม่รู้เลยว่าถ่ายแล้ว
เต็มตัวรุ่นนี่
เอาใหม่ขอเต็มตัวรุ่น
เอาเก้าอี้กลมไปทำอะไร
วิดีโอหรือว่า
วิดีโอ
สวัสดีอยู่ชะอำนะจ๊ะโอ้ยร้อนมากๆ
เดี๋ยว
ไปตากแดดมาตัวดำยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะตอนนี้
มาค่ะระหว่างเรารอพี่กิ่งกัน อันนี้ เก็บภาพค่ะ ฮะ นับจะถ่ายวิดีโออันนี้นะคะTFC ของพี่กิ่ง ระหว่างที่รอพี่กิ่งกินข้าวเปลี่ยนเสื้อผ้า พวกเขาก็อยู่ไม่นิ่งกัน <laughs> เขาก็อยู่กันอยู่ไม่นิ่ง คนหนึ่งก็ไปถ่ายมุมหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ถ่าย กีตาร์ ที่พี่กิ่งถือมาเมื่อกี้ <laughs> คือตั้งใจถ่ายมาก กีตาร์ตัวนี้นะคะพลิกพลิกค่ะพลิกมันจะไม่มีคุณค่าเลยถ้าพี่กิ่งไม่ถือมาเมื่อกี้ ดังด้วย ครูเอ็มเขาเป็นคนใฝ่รู้ตลอด เขาอยู่นิ่งๆไม่ได้เหมือนกัน เขาพยายามที่จะถ่ายทุกอย่างแม้แต่ใบไม้ดอกไม้
เอาแล้วไง เอาแล้วไง ใครเอาลง YouTube ไอ้ยา
เฮ้ยวิวสวยจริงๆนะ ที่นี่อ่ะ
ไหนศิลปินอยู่ไหนอะ
ศิลปินคนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่